ขายด่วนเจ้าของต้องการใช้เงินครับ บ้านเดี่ยวชั้นเดียว เนื้อที่ 111 ตารางวา ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท รายละเอียดบ้านมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 โรงจอดรถ แอร์ 3 เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่อง เป็นบ้านหัวมุมในสุด มีพื้นที่ว่างด้านข้างบ้านเหลืออีกเยอะ บ้านอยู่ในโครงการหมู่บ้านอิงฟ้า เข้าซอยข้างวัดพระยาตาก ห่างจากถนนเส้นริมน้ำเจ้าพระยาประมาณ 350 เมตร ห่างจากศาลากลางจังหวัดชัยนาทประมาณ 3.6 กิโลเมตร การคมนาคมสะดวกสบาย เพื่อนบ้านอยู่กันแบบพึ่งพาอาศัยกัน ขาย 2,600,000 บาท ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม โทร 094 464 2361 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ